สวัสดีครับการนะครับ พี ซี Samsung ประจำร้านวิทย์เทเลคอมห้างโรบินสันโอเชียนภูเก็ตนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ product ตัวใหม่นะครับ เอ ห้าสอง และ เอ ห้าสอง ห้า จี นะครับ Super AI Camera Pro Plus สำหรับสายทำคอนเทนต์ต้องมีนะครับสำหรับตัว เอ ห้าสอง ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับมาตรฐานกันการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด นะครับ ก็สามารถลงน้ำลึกได้ถึง หนึ่ง เมตรนาน สามสิบ นาทีนะครับ ส่วนตัว เอ ห้าสอง ตัวนี้นะครับ จอภาพก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus สีสันสวย สมจริงสีสันแบบ Super AMOLED นะครับ วัสดุหน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็น Gorilla Glass ห้า นะครับทนทานต่อรอยขีดข่วนนะครับ และตัว เอ ห้าสอง ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมองเห็นกลางแจ้งได้ดีอีกด้วยนะครับ เพราะมีความสว่างของหน้าจอถึง แปดร้อย นิตนะครับ มาพร้อมกับการลดแสงสีฟ้าในขณะการเล่นตอนกลางคืนได้ถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของ A Series นะครับ ที่มีการแสดงผลของหน้าจอที่ไหลลื่นนะครับ ด้วยหน้าจอที่มีค่า refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ในหน้าจอของ เอ ห้าสอง ห้า จี นะครับ แล้วก็ตัว เอ ห้าสอง ก็ให้ความไหลลื่นเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ในตัวในรุ่น สี่จี นะครับ แล้วก็ตัว เอ ห้าสอง ตัวนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับเลนส์กล้องระดับโปรถึง สี่ ตัวนะครับ และยังใส่ โอ เอส กันสั่นให้ด้วยเป็นครั้งแรกของ A Series นะครับ ที่ทำให้การถ่ายภาพได้นิ่งขึ้น และถ่ายวิดีโอกันสั่นได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ส่วนรุ่นของเอ่อตัว เอ ห้าสอง นะครับ ความละเอียดกล้องหน้าก็อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนะครับ เราสามารถถ่ายโหมด Beauty ต่างๆนะครับ Beauty Mode สามารถปรับแต่งตัวรูปได้เนียนยิ่งขึ้นนะครับ และยังมี Portrait Mode นะครับ สามารถปรับความเบลอได้อีกด้วยนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ กล้องระดับโปรสี่ตัวนะครับ กล้องหลักก็อยู่ที่ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ทำให้การถ่ายรูปภาพเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ที่สองนะครับ จะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ สามารถเก็บรายละเอียดได้กว้างนะครับ อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เราสามารถถ่ายรูปเก็บทั้งภาพทั้งวิว ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนตัวเลนส์ตัวที่สามนะครับคือเลนส์ depth นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายทั้งคนและก็ทั้งวัตถุนะครับ คือการถ่ายแบบ Portrait Mode นะครับ สามารถปรับแต่งความเบลอได้ถึงเจ็ดระดับนะครับ ไม่ว่าจะเบลอแบบธรรมดา เบลอแบบซูม หรือเบลอแบบ split นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับเจ้าเลนส์ macro นะครับ ความละเอียดก็อยู่ที่เอ่อห้าล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวัตถุดอกไม้อาหารได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน ซี พี ยู ของตัวนี้นะครับ ก็เป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ ในรุ่น เอ ห้าสอง ห้า จี นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว เอ ห้าสอง นะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ แต่สำหรับสายเกมนะครับ ในขณะเล่นเกมก็มีความรวดเร็วในการเล่นและก็ประหยัดประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับแรมแปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ และก็ทำให้สามารถเก็บภาพเพลงวิดีโอได้เยอะมากๆ อีกด้วยนะครับ และยังสามารถเพิ่ม Memory Card ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ มีให้มากถึงสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แบตอึดสามารถใช้ได้งานได้นานถึง สอง วันนะครับ และรองรับการชาร์จไวถึง ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ ชาร์จเพียงครั้งเดียวก็สามารถใช้ได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับชาร์จ สามสิบ นาทีก็ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ ถือว่าเหมาะกับสายเกมนะครับที่เล่นกันแบบยาวๆเลยนะครับ สวัสดีครับ